สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ก็จะมี ไอ ดี เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ สาม ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะบ๊ายบาย
เอาละครับก่อนอื่นพี่ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีชาวกรีนาฟรีไฟที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วอยู่ช่อง หนึ่งเก้าเก้าแปด Z เยเคบัตฟักเกอร์กับวิดีโอดีคนเดิมอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมเอาละครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับสำหรับการตอบคำถามประจำสัปดาห์นะครับผมประจำสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ก็ว่าได้เนาะก็เอาง่ายๆนะครับก็เมื่อวานนะครับจากที่มันหาแบบมาตอบไม่ได้นะครับวันนี้นะครับ จี เอ็ม ได้อัพแล้วนะครับให้มาเข้ามาตอบคำถามกันได้แล้วนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนไปชมคลิปนี้อย่าลืมนะครับถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับเกมไฟหรืออยากเป็นครอบครัวเดียวกับพี่แน็กหนึ่งเก้าเก้าแปด Z อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe ไว้ให้พี่ด้วยนะครับแล้วเราจะฉลอง หนึ่งแสน sub ไปด้วยกันตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนั่นเองนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราเข้าไปในกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับสำหรับการตอบคำถามซีซั่นสองนะครับโปรลีกซีซั่นสองนั่นเองโอเคครับผมก็เข้ามาที่หน้าเดิมเลยนะครับผมหน้ากิจกรรมแล้วก็นี่เลยคลิกเข้าไปนะครับเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็ไปที่ quiz หรือว่าตอบคำถามนั่นเองมาครับผมสำหรับการตอบคำถามประจำสัปดาห์ที่ เอ่อสามสิบมีนาคมไปจนถึงวันที่ห้าเมษายนนั่นเองนะครับคำถามข้อที่หนึ่งนะครับจากการแข่งขันรอบเลชเกตซีซั่นที่จบไปทีมที่ได้ที่หนึ่งของกรุ๊ป A และ B คือทีมใดนะครับผมอ่ะเย็ดเคมีคนชวนมาเฉยเลยครับกำลังจะเฉลยสักหน่อยโอเคครับผมสำหรับคำถามนี้นะครับจากการแข่งขันรอบเลเกตซีซั่นที่จบไปทีมที่ได้ที่หนึ่งของกรุ๊ป A และ B คือทีมใดคำตอบนะครับคือนี่เลยครับ Reluminate กับเซเวียอีสปอร์ตนะครับนี่เลยครับน้องๆดูดีๆนะครับผมนี่คือข้อข้างบนข้อแรกนั่นเองนะครับคลิกเข้าไปนะครับยืนยันเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับกดยืนยันไปเมื่อกดยืนยันแล้วเห็นไหมตอบถูกนะครับขอยินดีด้วยรับไปเลยหนึ่งโทเค็นถูกนะครับผมโอเคเราก็ได้มาทั้งหมดสิบเอ็ดแล้วนะครับมาข้อสองกันเลยดีกว่าโอ้โหเช้าๆอย่างนี้จะมีน้องๆชวนเข้ามาเยอะอยู่นะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้เล่นด้วยเนาะ อ้าวเด้งเลยครับต่อไปมันเด้งเลยนะโอเคครับผมเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้แบบ BlueStacks พี่มันไม่ดีนะครับขนาดลบแล้วโหลดใหม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวต้องหาวิธีแก้สักพักหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในเกมกันต่อเลยนะครับต้องขอโทษน้องๆด้วยนะครับที่มันช้าสักนิดนึงแล้วกันเนาะ โอเคครับแบบอ่าโอเคครับผมเออคลิกเข้าไปนะก็คลิกเข้ามาแล้วนะครับผมเหมือนเดิมครับแล้วก็ไปที่ตอบคำถามนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะรีบกดไปไวๆเลยจะได้ไม่เสียเวลาน้องๆกันนั่นเองนะโอเคครับผมคลิกเข้าไปเหมือนเดิมครับแล้วก็ตอบคำถามครับผมอ่ะโอเคสำหรับข้อที่สองนะครับผมสำหรับข้อที่สองนะในการแข่งขันนะครับรอบ Regular Season ผู้เล่นจากกรุ๊ป A และกรุ๊ป B ที่ได้รับรางวัล เอ็ม วี พี คือใครนะครับผมนี่เลยครับสำหรับข้อนี้นะครับผมก็อ่าโอ้โหเด้งอีกแล้วนะครับทุกคนโอ้โหรู้สึกว่ามันน่าเบื่อมากเลยนะครับสำหรับมันเด้งบ่อยนะครับช่วงนี้นะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากลับไปใหม่นะครับต้องถามน้องๆเอ้ยต้องขอโทษน้องๆด้วยนะครับทำไมพี่ไม่ตัดนะพี่จะรีบลงนั่นเองนะครับน้องๆจะได้รีบมาตอบกันนะครับก่อนมันจะหมดกิจกรรมนั่นเองนะครับผมโอเคในส่วนนี้นะครับผมก็เข้าไปเหมือนเดิมนะครับน่าจะไม่เด้งละมันเด้งประมาณสองรอบนะครับในเช้าๆนะพี่คิดว่านะโอเคครับผมคลิกเข้าไปนะครับรีบเฉลยเลยละกันเนาะโอเคครับคลิกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับน้องๆแล้วก็ ตอบคำถามนะครับนี่เลยครับในการแข่งขัน Regular Season ผู้เล่นจากกลุ่ม A และกลุ่ม B ที่ได้รับรางวัล เอ็ม วี พี มากที่สุดคือใครนี่เลยครับต่อไปนะครับนี่เลยอยู่ทางขวามือบนสุดนะครับนี่เลยครับก็คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายยืนยันตอบถูกด้วยนะครับจบไปแล้วนะครับสัปดาห์นี้นะครับก็พี่สอนมาแล้วหกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละสองข้อก็เป็นสิบสองข้อนั่นเองนะครับผมก็ของรางวัลที่เราได้นะครับมากที่สุดคือชุดเทควันโดสายดำนะครับอีกสัปดาห์หนึ่งเราก็จะจบไปเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ของรางวัลเราจะได้รับทั้งสี่ชิ้นนี้เลยไม่ว่าจะเป็นล่มนะครับผมกล่องดวงใจอ่าแอร์บอร์ดนะครับผมแล้วก็เป็นชุดเทควันโดสายดำนะครับสิบสองข้อแล้วเหลืออีกสองข้อเท่านั้นแล้วกันเนาะโอเคครับผมถ้าใครอยากให้พี่ทำคลิปสอนตอบคำถามอีกอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกิจกรรมใหม่กันเลยดีกว่าครับสำหรับกิจกรรมอ่าไม่รู้ว่าเขาเอาออกไปแล้วหรือยังนะนี่เลยครับสำหรับกิจกรรมนี่เลยสามารถเข้าร่วม FreeFire นี่เลยนะครับสำหรับเหมือนแบบอ๋อเป็นคอร์สเรียนนั่นเองนะครับสามารถเล่นได้แล้วนะครับผมก็สำหรับอันแรกนะครับจ่ายยี่สิบเล่นจบรับสองร้อยเพชรคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมอันนี้พี่ก็ยังไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะก็อัพเลเวลหนึ่งอ่าหนึ่งรับเพชรสองร้อยนะครับไม่รู้ว่ามันอัพตรงไหนนะตรงนี้หรือเปล่าเอ่ยก็นี่เลยครับร่วมกิจกรรมก็คือคลิกตรงนี้นะครับผมก็รายละเอียดเขาบอกนะจ่ายยี่สิบ diamond เพื่อเล่นกิจกรรมนะครับทุกหนึ่งเลเวลนะครับที่อัพ ในเกมจะสามารถเข้ารับ diamond ได้นั่นเองและได้รับสูงสุดถึงสองร้อยเพชรก็นี่เลยครับทุกๆการอัพนะครับพี่คิดว่ามันจะได้เพชรนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะจำนวนเท่าไหร่นะก็น่าจะประมาณถึงสองร้อยเพชรนั่นเองนะครับสำหรับอันแรกเนาะอันต่อไปนะครับผมเรื่องหนึ่งชิ้นแล้วรับเพิ่มอีกสี่ชิ้นนะครับก็นี่เลยครับน่าจะ สามารถเลือกหนึ่งชิ้นและได้รับอีกสี่ชิ้นน่าจะเป็นในส่วนของทางด้านนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมนี่ของรางวัลก็มีเป็นสกาสีชมพูนะครับ diamond royal อันนี้คือได้รับทั้งหมดสี่ชิ้นเลือกหนึ่งชิ้นจากเจ็ดชิ้นอ๋อเขาให้เลือกอ่าน่าจะเป็นในส่วนของอันนี้นะครับให้เราเลือกหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็จะได้รับนี่หรือเปล่าได้รับทั้งหมดสี่ชิ้นน่าจะเป็นในส่วนนี้สามสิบเก้า diamond อ่ะจริงหรือเปล่าอ่ะทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปบัตรสร้างห้องพิเศษนะครับผมก็ อ่าบัตรสร้างห้องพิเศษสามารถซื้อบัตรสร้างห้องพิเศษผ่านทางกิจกรรมนี้ได้ทุกวันวันละหนึ่งใบจำกัด หนึ่งพัน ใบทั้งเซิร์ฟต่อวันโอเคครับผมสำหรับวิธีการซื้อนะครับก็สามารถซื้อได้ทุกวันนะครับวันละหนึ่งใบเท่านั้นนะครับ หนึ่งพัน ไอ ดี นะก็ประมาณนี้แล้วกันทั้งเซิร์ฟต่อวันนะครับเพียงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับก็บอกเลยนะครับคุ้มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหนึ่งใบสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรสำหรับคนที่อยากได้นะครับสามารถซื้อได้นะครับตอนนี้จำนวนอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับถ้าครบ หนึ่งพัน ก็จะไม่สามารถซื้อได้ในวันนี้นั่นเองนะครับผมโอเคในกิจกรรมต่อไปนะครับผูก ไอ ดี รับตั๋วเพชรฟรีทุกเดือนนะครับวิธีการรับตั๋วเพชรฟรีของทุกเดือนก็คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับยินดีด้วยคุณได้คูปองนะครับผมก็อ่าน่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ผูกนะครับเนี่ยมันน่าจะคลิกตรงนี้นะแล้วก็ไปผูกนะครับผูกกับอะไร Google Play นะครับหรือว่า Facebook หรือว่า วี เค นั่นเอง Facebook จะง่ายที่สุดนะครับโอเคครับผมในส่วนต่อไปนะครับก็เป็นการเข้าสู่ระบบแล้วรับของรางวัลนั่นเอง อ่านี่เลยครับสำหรับอ่าไม่รู้ว่าวันแรกเนี่ยมันมันมันเข้าตอนไหนนะคือพี่เข้าตอนแรกมันยังไม่ได้นะครับถ้าเราเข้าทุกวันนะครับจะได้รับของรางวัลตามนี้เลยวันที่ห้านะครับจะได้รับเป็นหมวกนะครับผมแล้วก็อ่าเดี๋ยวพี่ขอหาของแร่ๆหน่อยละกันเนาะของแร่ๆนะครับนี่เลยมีสกาถาวรด้วยนะครับอันนี้จะเป็นชุดอ่าปาร์ตี้อ่าปาร์ตี้อะไรชายหาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับสีส้มนะครับอ่าทั้งชุดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะมีรอยสักอยู่นะครับเพราะว่ามีรองเท้ามีรอยสักครบนะครับสำหรับเซตนี้ได้กันแบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับผมพี่คิดว่าดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวเซตนี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคนที่อยากได้เซตฟรีนะครับก็คือมา login ทุกวันนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เข้าสู่ระบบเพื่อรับของรางวัลได้ทุกวันและสะสม point นะครับแลกของรางวัลมากมายประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมนี้รับรองว่าสายฟรีน่าจะถูกใจกันอยู่พอสมควรนะครับใครถูกใจกิจกรรมนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมโอเคจบไปนะครับในส่วนของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของร้านค้าสักนิดหนึ่งตอนนี้นะครับลดราคาเรียบร้อยแล้วนะครับโจตานะครับเปิดขายแล้วนะครับในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับน้องๆคนไหนที่ชอบโจตานะครับก็รับไปเลยนะครับในนี้มีประกอบไปด้วยอะไรบ้างจะเป็นเซตนะครับ free running นะครับโอ้โหเด้งเลยครับจะประกอบไปด้วยเซตทั้งหมดนะครับก็คือมีเสื้อมีกางเกงมีรองเท้านะครับแล้วก็ในส่วนเอ่อยังจะมีในส่วนของตัวละครแล้วก็การ์ดตัวละครเลเวลสี่นะครับที่ดูเมื่อสักครู่นี้นะก็ประมาณนี้ครับในราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเนาะก็ใครที่รอตัวละครโจตาอยู่นั่นเองนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับจากปกติที่ต้องสุ่มนะไม่ต้องสุ่มแล้วนะครับผมก็สามารถซื้อได้เลยนะครับในร้านค้านะก่อนที่กิจกรรมจะหมดนั่นเองนะครับผมนี่เลยอ่าแล้วประมาณนี้เลยนะครับก็มีเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ตัวละครการ์ด การ์ดเลเวลสี่นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญครับ เมื่อใช้ปืนกลเล็กหรือปืนลูกซองนะครับ สังหารศัตรูจะเพิ่มเลือด ยี่สิบห้า เอช พี cooldown ห้า วิเองนะครับ ถือว่าตัวนี้นะครับ มีความสำคัญในเกมมากเลยนะครับ ถ้าเราเอาไปลงเล่น rank นะครับ รับรองว่าตัวนี้น่าจะได้เปรียบกว่าตัวอื่นอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนคิดอย่างพี่อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม โอเคเอาละเดี๋ยวเรานะครับผมก็จบลงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ถ้าใครอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะ และที่สำคัญคืนนี้นะครับมีโค้ดแจกกันนะครับผมสำหรับเมื่อคืนนะที่พี่ลงไปนะครับผมบอกว่ามีโค้ดนะครับพี่เข้าใจผิดนะครับผมพี่ไปดูผิดนะ แต่คืนนี้มีแจกจริงๆได้ทุก ไอ ดี นะครับผมถ้าใครอยากได้โค้ดนะ เดี๋ยวเรามารอติดตามกันตอนกลางคืนแล้วกันสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับเจอกัน อี พี หน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย
เฮ้ย เฮ้ย เอ็งนั่นแหละ เอ็งนี่มันแฟนพันธุ์แท้เลยนี่หว่า อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งข้าด้วยนะ แล้วเจอกัน อี พี หน้า วันนี้ บ๊ายบาย